การแก้สมการกำลังสองอีกวิธีหนึ่งนะคะ นั่นก็คือการใช้สูตร มาดูกันเลยค่ะว่าข้อนี้ a b c ของเราเป็นเท่าไหร่บ้าง ในข้อนี้ a ของเราคือ 2 b คือ 7 c คือ 3 น้องแทนค่าตามสูตรได้เลยค่ะ x เท่ากับลบ b คือ 7 บวกลบ square root b กำลังสองนั่นก็คือ 7 กำลังสองลบ 4 a คือ 2 c คือ 3 ส่วนทั้งหมดด้วย 2a a คือ 2 นั่นเอง และน้องหาค่าได้เลยค่ะ ใน square root ตัวนี้ root 25 นะคะ ลบ 7 บวกลบ root 25 ค่ะ ส่วนทั้งหมดด้วย 4 root 25 น้องสามารถถอดออกมาได้ 5 แล้วน้องก็คิดคำตอบได้เลยค่ะ ซึ่งตรงนี้เป็นบวกลบ น้องสามารถแยกคิดได้ 2 กรณีนะคะ นั่นก็คือลบ 7 บวก 5 ส่วน 4 กับลบ 7 ลบ 5 ส่วน 4 น้องก็จะได้คำตอบนะคะ ลองดูนะคะว่าข้อนี้น้องได้คำตอบกันเท่าไหร่บ้าง